วิธีการใช้งานเครื่อง turbuhaler ตั้งเครื่องไว้ในระดับสายตา เปิดฝา หมุนแกนหมุนของเครื่องไปทางขวาจนได้ยินเสียงคลิก จากนั้นหมุนกลับ กรณีใช้ครั้งแรกให้หมุนจนได้ยินเสียงคลิก 3 ครั้ง การใช้ครั้งต่อๆไปให้หมุนจนได้ยินเสียงคลิกเพียงครั้งเดียว หายใจออกทางปากให้สุด อมปากหลอดพ่นยา จากนั้นสูดลมหายใจเข้า ให้แรงและลึก กั้นหายใจไว้ประมาณ 10 วินาที 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ค่อยๆผ่อนลมหายใจออก ทำความสะอาดปากหลอดพ่นด้วยกระดาษแห้ง ปิดฝา วิธีการดูยาหมด ให้ดูที่ช่องบอกจำนวนยาที่เหลือ จะเห็นว่ามีแสดงเลข0และเปลี่ยนเป็นสีแดง เสร็จสิ้นวิธีการใช้งาน turbuhaler